อืมมันนิ่งมันนิ่งว่ะ
เลขไม่นิ่งอาจารย์
มันเล็กไม่นิ่งเออไม่นิ่งเอาเราโอ้ยนิ่งนิ่งเราโอ้ยมุยมุยนิ่งนิ่ง
เลข
นิ่งนิ่ง
กำลังเล่นอยู่ครับ
ยังไม่นิ่งนะครับ
เลขไม่นิ่งเห็นแล้วเลขไม่นิ่ง
โอ้ยไปนิ่งนิ่งเรานิ่ง
เลขรออยู่แสดงว่ามันใช่นะครับทุกคน เลขจะนิ่งไม่นิ่งรอลุ้นครับ
ใช่ใช่เลขจะนิ่ง
เลขยังไม่นิ่งนะครับรออยู่
อืมมันนิ่งมันไม่นิ่ง ม้วนเราม้วน นี่มันนิ่งรวด
เลขวิ่งอยู่ครับ
อืมไงเรานิ่งจะนับได้ไงเรานิ่ง
ก่อน นิ่งมากก่อนครับที่ห้านะครับ จะบอกว่าห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ครับที่ เลขห้าชัดมาก
อ่าล่างเราล่างม้วนเราบานเคยใช่ไหมใบโตข้างเลยแต่ อืม สามสามตัวเห็นแล้ว อ่าสมล่างเราล่าง
ขอล่างต่อ
มาล่าง
สามตัวบน
ล่างปีโต
สามตัวเห็นแล้วครับนิ่งแล้วสามตัว
อืมคือใช่ เห็นแล้วแล้วไหนละไอ้กระดาษที่เขียน
นี่ครับ
ตาอาจารย์
ครับ
ปากกาหนูเมจิ
ปากกาอยู่นี่ครับ
เมจิ
เห็นไหมครับทุกคน
บอล
เออ
สามตัว
เอออ่ะ เธอหมดไส้เธอวันที่หมดไส้
อ่าฮะ
จานเต็มเต็มนะครับทุกคน
เออ
อาจารย์สายตาทิพย์นะครับ
เอ๊ะเคยไหมแบบแบบไหม ล่าง มันก็ได้ใช้เพลง
ลืมเนาะ
เออลืมแต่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 ไม่ลืมหรอกแต่ว่า โอ้เห็นเห็นแล้วแล้วคิดคิดคิดถึงเอ้ยคิดฮอดแล้ว เออเห็นอยู่ เออเอายังบ้าไงล่ะ
เปิดเลย
ดึงดึงได้เลยครับ ดึง
ดึง
หมุนแล้วดึงได้เลยครับ
ไหนล่ะ
ทม
ยังอยู่อาตุอยู่อาทม
จ้า
อ๋อ
โอเค
ลุ้นครับ
สาธุสาธุกมอยคอคุชมอเด้อเราลักเลยกมอยคุชมอเด้อ
อาจารย์บอก
อาจารย์บอกว่าอย่าให้เสียชื่อเด้ออาจารย์บอก
อาจารย์บอกว่าอย่าให้เสียชื่อเด้อ
ที่นี่ที่นี่มีที่เดียวนะครับหนึ่ง หนึ่งเดีย นะครับคุณผู้ชมนะครับที่มองเลขเป็นตาทิพย์ครับ ว่าเลขจะมาตัวไหนกันนะครับยังไม่ชัดครับ เพราะว่าที่ระทึกใจมาแล้วนะครับคุณผู้ชม คือใจมาแล้วนะครับ
ขออภัย
สองตัวสามตัวเท่านั้นนะครับเลขไม่เยอะนะครับ ตัวใหญ่ๆด้วยกัน
มีวงให้ด้วย
มีวงกลมด้วย
เดี๋ยวรอ
รอนะครับรอ
ลุ้นนะคะ
ทุกคนจะได้
คนอยากให้เป็นตัวไหน
มาเลยครับทุกคน มาแล้วนะครับ
โอ้เต็มเต็มเลยสิ
เต็มเลยครับ
แปดห้าแปด
แปดห้า
วันนี้ ไม่กล้าว่าเหมือนเดิมนะ ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่อย่าซื้อมากนะซื้อเล็กๆน้อยๆคนไหนรวยๆก็ซื้อเยอะๆคนไหนทุกๆซื้อละ ยี่สิบสามสิบไป
หนูอะไรจะซื้อ
เออถ้าผิดก็อย่าด่าลุงเอ่ออาจารย์สายตาทิพย์นะ ทุกๆคนนั่นแหละ
จานตัววิ่ง
เออ
ตัวเดียว
ชอบไปซื้อเนาะ
เลขแปด
แปด
แปดวงกลมแปดนะ
เออนี่แหละแปดนี่วิ่งตัวเดียวแปด
งวดก่อนห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
เปอร์เซ็นต์อาจารย์บอกไม่ได้
ครับ
เลขแปดนะครับ
อืม
แต่ว่ามั่นใจใช่ไหมคะ
มั่นใจอยู่เห็นชัด
เป็นชัดเลขแปด
เพราะตัวนี้มันเละวิ่งมาสองครั้ง
อ๋อ
ตัวนี้มาครั้งเดียวแต่ว่าตัวนี้ มันมาสองครั้ง
อ๋อที่ว่าเลขไม่นิ่งกันใช่ไหม
เออไม่นิ่งเลยมันมาที่แรกมันไม่ชัดรอบสองมันนิ่ง นี่ไอ้ตัวบนนะสามตัวนะ แต่ก็ไม่แน่นะอย่าอย่าไปเชื่อผมหลายเนอะอย่าอย่าไปเชื่อไอ้ตาลูไอ้อาจารย์สายตาทิพย์
เป็นแนว
อาอาจจะพอเปลี่ยนที่ใหม่ด้วย แล้วแต่หลวงปู่ลักษณ์เขาจะให้ยังไงก็เห็นอย่างนั้นแหละ เออ
เป็นแนวทางเนาะ
เออแนวทางวันนี้ไม่ ทำพิธีไม่เหมือนตอนนั้นยาว เพราะว่า พูดเรื่องอดีต ผมไปอยู่กับหลวงปู่สวงตอนนั้นนะเออแต่อันนี้อยู่กับหลวงปู่ลักษณ์
หลวงปู่หลัก
ในวัดก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน อืมใครมาลบหลู่ไม่ได้
หลวงปู่
จะใช้หนังใช้อะไรถ้า ถ้าไปพูดผิดพูดอะไรหรือไปเยี่ยวไปอะไรผิดที่เดี๋ยวก็รู้จัก <laughs> เออแน่นอน อืม
อันนี้อาจารย์สายก็ให้ตามที่เห็นเนาะ
เออตามที่เห็น
ครับ
อืม
ใครชอบก็สามารถซื้อตาม
นั่นแหละ ถ้าผิดถ้าถูกหรือผิด ผมขออภัยอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
เออของไม่แน่นอน
ครับผม
อืมแต่คนรวยซื้อเยอะ แต่คนคนทุกข์คนยากก็ซื้อเล็กๆน้อยๆไป มันจะหมดเงิน อ่า
มีตามเกิด
ตามมีตามเกิด อ่า เอาแค่นี้นะ
ครับ
อ่าไม่ต้องยาวยืดมากเอออ่า
ตามที่
ครับอ้าวสวัสดีทุก ๆ คนอ่า
ถ่ายตรงๆให้
อืม
ถือแล้วก็
ตัวล่างคือแปดเจ็ด
เออ
ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับผม
ค
คนนะครับ
ใครแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ครับ
ใครชอบก็
งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับที่เรามาถ่ายทำ
ใครชอบก็ซื้อ ถ้าถูกกับคุบฝัน
จาก
หรือได้มาแต่ทางอื่น ถ้าถูกกับ
ลำยำ
อาจารย์สายตาทิพย์ก็ซื้อไปหนักๆหน่อย
สาธุนะครับทุกคน
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ แล้วแต่ แล้วแต่เขาชอบเนาะ
จ้ะ เป็นแนวทางเนาะ
อืม
ทาง
เอาแน่นอนไม่ได้เพราะว่าผมเห็นยังไงผมก็บอกอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เมื่อไอ้งวดที่แล้วผมก็บอก
ลำหลัง
สองแปดห้างวดที่แล้วนะ
ค่ะ
ก็กับสองห้าผมก็ผมก็บอกว่าระวังหก
ค่ะ
ระวัง
เออระวังหก แต่มันก็มาหกจริงๆก็บอกว่า ห้าล้านเปอร์เซ็นต์เลขตัวเดียววิ่งวิ่งห้า
ค่ะ
มันก็ถูกต้องแต่งวดนี้
ค่ะ
คอยดู
แปด
อย่าเพิ่งด่าผมนะ <laughs> อย่าเพิ่งด่าผมนี่กำลังถ่ายทำสองครั้งนะ ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่สามนี่ครั้งที่สอง
ครั้งที่สามสามตัวนะครับ
ครั้งที่สามผมจะหยุดหยุดพัก
จ้ะ
หยุดพักเออ
ครับ
หยุดพักแต่ ทำตรงไหนเนี่ยผม ยังไม่บอก
จ้ะ
ครับมีที่แล้ว
มีที่ไว้แล้วแต่ว่ายังไม่บอก
จะให้ทำสามครั้งก่อน
เออจบสามครั้งผมจะพักประมาณงวดสองงวดหรือสามงวด
จ้ะ
ถ้าติดติดไปเลยติดแจไปเลยไม่ได้
อ๋อไม่ได้
อืม มันจะเขวเออไปเขวไปทางอื่น
ครับ
เอาแค่นี้นะให้โชคดีทุกๆคนนะ
จ้า
อ่า